นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Honda Wave 125 หรือ Wave 125 จะขาดรถบ้านคู่ใจขาแว้นเมืองไทยกันได้อย่างไร อย่างเจ้า Honda Wave ซึ่งในบ้านเรานั้นก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงมาเป็นระยะเวลายาวนานมาก มีกันทุกบ้านเลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นผลมาจากคุณสมบัติที่มากมายของมัน จะด้วยความสวยงามหรือความทนทานทางนี้เอง ขาแว้นทั้งหลายก็ไม่พลาดที่จะนำมันมาตกแต่ง หรือเพิ่มความสวยงามตามความแรงให้แก่เวฟ 125 ในรุ่นของเวฟ 125S เครื่องยนต์จะเป็นแบบ 4 จังหวะ แบบ Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรกระบอกสูบจะอยู่ที่ประมาณ 124.9 ซีซี ความกว้างกระบอกสูบ และช่วงชักจะอยู่ที่ 52 คูณ 57.9 มิลลิเมตร ระบบการติดเครื่องยนต์ สตาร์ทด้วยเท้า มีทั้งรุ่นสตาร์ทเท้าและสตาร์ทมือ อัตราส่วนแรงอัด 9.3 ต่อ 1 ระบบเกียร์เป็นโรตารี่ เกียร์วนเป็นแบบ 4 ระดับ ขนาดกว้างคูณยาวคูณสูง จะอยู่ที่ประมาณ 715 คูณ 1,870 คูณ 1,050 มิลลิเมตร ระยะห่างช่วงล้อจะอยู่ที่ประมาณ 1,205 มิลลิเมตร น้ำหนักสุทธิสตาร์ทเท้าหรือสตาร์ทมือ NF 125 KB 92.5 กิโลกรัม NF 125P B 93.5 กิโลกรัม NF 125 MP B 95.5 กิโลกรัม ระบบจุดระเบิด CDI ระบบห้ามล้อหน้าเป็นแบบดรัมเบรกหรือว่าดิสเบรกลูกสูบคู่ ในส่วนระบบห้ามล้อหลังเป็นแบบดรัมเบรก ขนาดยางหน้าจะอยู่ 60/100 ขอบ 17 MC 33P ขนาดยางหลัง 70/90 ขอบ 17 MC 43P แบตเตอรี่สตาร์ทเท้าแบบแห้งขนาด 12 โวลต์ แบตเตอรี่สตาร์ทมือแบบแท่งเหมือนกันขนาด 12 โวลต์เหมือนกัน ความจุน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 4.0 ลิตร หรือว่า 4 ลิตร น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแบบเบนซินไร้สารตะกั่วค่าออกเทน 91 ขึ้นไป หรือน้ำมันแก๊สโซฮอล์ออกเทน 95 หรือออกเทน 91 ที่มีส่วนผสมของเอทิลแอลกอฮอล์ไม่เกิน 10%